เราเรากดเงี้ยปึ๊ดปึ๊ดอ่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือไอแอลกอฮอล์ใช่ไหมอ๋อมันหักเหรอ
มันหักหักมันเองเลยกูหัก หักแม่งดื้อๆเลยเพราะอะไรเพราะใครมามันก็กดกดแต่มันไม่ยอมเติม
เออเออ อ่า อ่า
กูหักแม่งทิ้งเลยมันจะได้ใช้ยังไม่เป็นไงกูจะได้ใช้กูอยู่คนเดียว
อ่า อ๋อนี่คือวิธีใช้คืออย่างนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะ นี่เหรอ เออวะ
นั่นแหละสรุปแล้วเนี่ยเนี่ยตอนนี้มึงรู้แล้วเดี๋ยวนี้มึงมึงจะมาแย่งกูใช้
ถ้าคนใช้ไม่เป็น ไม่ไม่ถ้าสมมติถ้าคนใช้ไม่เป็นก็ทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมใช่ไหม
มันก็ได้หมดแต่มันไม่ขึ้นไง
อ๋อตรงนี้ต้องต้องจิกตรงนี้ใช่ไหมจิกอ่า
มันไม่บอกดิบอกเดี๋ยวคุณมาใช้ผม
อ๋อเออเว้ย
เออมัน
อืม
มันชอบมันใช้แล้วมันไม่เติมไงก็เลย
อ๋อ
หักแม่มเลยเราจะได้ใช้คนเดียวไง
อ๋ออย่างนี้เลยวะ
คนไทยหัวใจ
เออเว้ย อ๋อนี่คือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
จะเอาไปขึ้นเป็นลูกนะเป็นลูกไหมนี่เป็นลูกไหม
เออ
นี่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 สวยไหมสวยไหมนี่ไหม
อืม
เล็กๆก็เล็กๆก็ทำได้นะ
อ๋อเออถ้าคนไม่รู้ก็อย่างนี้ใช่ไหมก็ก็คือมันหกไปใช่ไหมอย่างเงี้ย
เออเออไปไปมาหกเข้าไปใหญ่เลย
อ๋อเอาเอาอีกรอบหนึ่งรู้กันแล้วครับอ๋อใช้กันนี้นะครับฝาก
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยเขาสั้นๆสั้นๆนั่นแหละ